ครับขอกราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้จะมีเรื่องเล่าให้ฟังเนาะก่อนที่เราจะขึ้นเขาคิชฌกูฏนะครับเนาะครับเมื่อคืนฝันนะฮะฝันว่ามีคนมา เคาะประตูนะครับผมนอนหลังจากนอนในปั๊มเนาะแล้วก็มาเขียนเลขให้ยังไงเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะครับครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเราจะขึ้นภูกันวันนี้นะครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามแอดมินมาครับ
ค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนะคะตอนนี้ ทางช่องเบิกทรัพย์นาคีโอปอพารวยเนาะคะได้อยู่ บนเขาคิชฌกูฏนะคะมา
ครับผม
อยู่จุดเทวาจุดพักเนาะ
พัก
โอปอเมื่อยแห้งทางขึ้นมาค่ะ ข้างๆนี้ก็สิเป็นนาผาเนาะค่ะเนาะ นี่แต่ป่าแต่เขาเนาะค่ะเป็นอย่างมือนี้มาถึงเขาคิชฌกูฏอาจจะได้โชคใหญ่ ให้พ่อแม่พี่น้องฝากตอนพ่อแม่พี่น้องก็ได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่ก็ ช่วง3 บ่าย 3กว่าๆ4 โมงเย็นเนาะค่ะคนก็ยังอยู่บ่เศร้าเนาะค่ะ FC ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เนาะค่ะเนาะ ค่ะเบิ่งบรรยากาศ ทางขึ้นก็สั้นสั้นเนาะ สวัสดีค่ะโอปอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงเนาะขึ้นมาไกลปะ
พักเหนื่อยพักเหนื่อย โอ้โหเมารถเลยเมื่อกี้
เมารถ
เออฝีมือนะครับโอ้โหคนขับนี่ยอมรับเลยฝีมือเนาะ
สูงไหม
สูงสูงครับ
สุดยอดเลย
ก็มาก็ครั้งที่สองที่สามแล้วเนาะ เคย
คือเคยขอได้
ครับผม ก็แต่สมัยก่อนก็ขอเกี่ยวกับหน้าที่การงาน นะครับก็สำเร็จก็เลยมาวันนี้ก็เลยมานะครับเปิดปุ๊บมาปั๊บเลยเปิดวันที่29เนาะวันนี้วันที่อะไร
ค่ะ วันนี้
วันที่30มาแล้ว
30เรามาแต่เมื่อวานนะแต่ว่าเพิ่งถึง
ครับผม มาแต่เมื่อวานเพิ่งถึง
<laughs> เมื่อยเนาะ
ครับผมมันไกลครับจากอุดรมานี่ก็มัน
เคยขอได้
800-900 โลเลย
ขอเรื่องอย่างเนาะจ้า
<coughs> หน้าที่การงานเนี่ยแหละครับผมแต่ก่อนใช่สำเร็จครับผม
สำเร็จไหม เพิ่งได้มาแก้
ก็เพิ่งได้มานี่แหละครับ
โอ้3-4 ปีแล้ว
3-4 ปีแล้วเพิ่งได้มา
ค่ะแต่ทางขึ้นเขานี่
ยังเหมือนเดิมครับผม
โอ้สูงมาก
สูงสูงครับสูง
สูงมาก
ครับ
ไม่ธรรมดาแต่คนขับนี่ยอมรับว่าเพิ่นเก่ง
ใช่ โอ้เก่งเก่งครับผม
แต่ถ้าใครที่ได้ขึ้นมาแล้วถือว่ามีบุญวาสนาโชคดี
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้ย่างกันเครื่องทางอยู่เนาะเมื่อยก่อน
พักก่อนพักก่อน
มา ขึ้นมาข้างเทิงแล้วก็มาย่างขึ้นมาอีก
ก็มี กาแฟมีเครื่องดื่มมีอะไรทุกอย่างนะครับไว้บริการ
ค่ะ แต่ว่าเพิ่นบริการสะดวกอยู่สำหรับ
นะครับ บริการ
คนที่ขึ้นมาเป็นจุดๆไปคือบางท่านอาจจะเหนื่อย
ใช่ ครับ ห้องน้ำก็มี
ข้างเทิงก็มีน้ำขายเนาะค่ะเนาะมีอาหารขายห้องน้ำก็สะดวก
ใช่ครับ ครับ ครับผม
สะดวกหลายเนาะเข้ามาโดนแล้ว
อืม
แต่ว่า
แต่ตอนนี้เดินขึ้นมานี่จะช็อกอ่ะ
นั่งพักก่อนให้โอปอ ค่อยๆเว้านำโอปอเด้อจ้ามื้อนี้เว้าแห้งบ่ได้
ครับ โอ้สุดยอดเลยนะ
เพิ่นเมียแห้ง
ได้ออกกำลังกาย เนาะเหมือนเป็นการได้ออกกำลังกาย
จักปีละเจ้าบ่ได้ออกกำลังกายนี่ถามแหน่ป๊าดแอดโอปอสิจ้อยบาทนี่ล่ะท่านผู้ชม
โอ้ 4-5 ปีแล้วครับนี่ไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะ เออ เดินขึ้นเดินลงนี่ผอมนะนี่
พร้อม
ครับ
แต่ตอนนี้ เอาแรงก่อนใช่ไหม
ครับผมเอาแรงก่อน
ค่อยๆไปเนาะไม่ต้องรีบเดี๋ยวช็อก
ใช่ ใช่ครับค่อยๆไปครับค่อยๆไป
เนี่ย
คนก็มากันเยอะเริ่มมาเยอะแล้วนะครับ
ก็สีได้สัมผัสโอปอบ่แม่นแนวอื่นเดิ
เออ
เมื่อคืนนี่โอปอไปนอนอยู่ปั๊มคือจังว่าฝันบอกนอนมานำทางแหม
เออไปนอนอยู่ปั๊มแถวขอนแก่นนะครับ ไป ไปนอนอยู่แถวขอนแก่นเนาะ
ค่ะ
ประมาณผมถึงปั๊มนั่นประมาณ เที่ยงเที่ยงคืน นะครับเที่ยงคืน
เที่ยงคืน
ก็เอนเบาะหลับเลยนะครับ
ไม่ไหวแล้ว
ใช่ หรือว่าผมคิดเกี่ยวกับเลขมากเกินไปหรือว่าอันนี้ก็ไม่ใช่นะ แล้วก็ทีนี้เรานอนใช่ไหมเบิกทรัพย์
ค่ะ
เรานอนแล้วมันจะมีไอ
หืม
แบบหมอกอะอยู่ข้างนอก
อยู่ข้างนอกหมอก
ใช่
จับกระจกรถ
จับกระจกรถเป็นหมอกเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็เห็นผู้ชาย ผู้ชายมาบอกว่าเลขจะออกตัวนี้นะ เออก็เลยเขียนใส่ตรงกระจกที่เป็นหมอกให้
โอ้เขียนใส่หน้ากระจกรถเลย
เออ ใช่เขียนใส่กระจก
ทะเบียนรถอะไรนะ
ฮะ
ทะเบียนรถที่เขียนน่ะตัวไหนนะ
ทะเบียนรถที่เขียน
ใช่
ไม่เขาเขียนเป็นตัวเลขเลยนะเบิกทรัพย์
ใช่อยู่ก็เผื่อมันตรงกัน
อ๋อไอทะเบียนรถผมก็1501แหละครับ
ค่ะแล้วทีนี้เขาเขียนตัวไหนใส่กระจก
อืม 62
62
แล้วก็ เสียงเขาเนี่ยเป็นเสียงแบบเยือกเย็นเนาะ เลขจะออก 62ว่าอย่างนี้นะ
โอ้ย แม่นผีบอกอะบ่
ผู้ชายนะผู้ชายนะครับ แล้วผมนอนอยู่อะใกล้ๆอ่ะใกล้ๆจะเป็นศาลพระภูมิใหญ่ ที่บริเวณปั๊มเนาะเขาจะมีศาลพระภูมิใหญ่เนาะ
อื ม
ครับก็เลยเออมันไม่ไหวแล้วคือ
62
ใช่62
ลงแต้มหนึ่งกับ61
61
ถ้าขึ้นเป็น63
ครับผมผีบอกหนคนบอกขึ้น
ถ้ากลับหัวล่ะ กลับหัวเป็น92 นะ
เก้า 92 93ได้ได้ครับได้
92 93นะ
ได้ครับผม
เป็นตัวอะไรบนหรือล่าง
ไม่รู้นะเขาบอกมาอย่างเงี้ยว่าเลขจะออก
แล้วมันตรงสูตรโอปอป่ะค่ะ
62เขาว่าอย่างนี้เนาะ ตรง62เลยครับผม
โอปอวิ่งตัวไหนสูตร
61 626ครับผมวิ่ง6
โอ้ยเอาแล้วเอาแล้วสิว่าได้ไปหยิบลอตเตอรี่ซะบ่จ้า
เออ เออว่าจะไปหยิบลอตเตอรี่นะครับผม
เนาะ
สามตัวนี่ผมชอบนะชอบส่วนตัวเนาะ
ค่ะ
662
662
กับ
ชอบส่วนตัวเลยนะ
ผมชอบ 6ครับ662กับ7ไอ้กับ962
ตรงกับน้องลิต้าเลย
ใช่ 662กับ962
662 622นี่ของน้องลิต้า
เอาของน้องลิต้า622
เลขธูป
ครับ
แต่ว่าโอปอฝันว่าเลขออก62
62 962 กับ 662
อย่าเพิ่งด่าเด้อพี่น้องมันตรงกันฝันเนาะเฮาฝันเนาะ
มันตรงกันผมไม่ได้ นี่ครับมันเป็นความฝันเนาะ
เป็นความฝันอย่าเพิ่งด่าเด้อหรือคิดน้ำนองที่ตาหลายกับบ่จัก
ใช่ ไม่ได้คิดนะเขามาเขียนให้เลยเด้อเบิกทรัพย์
บ่
ไปนอนผิดที่ก็คือเราไม่ได้กล่าวเขานะ
ค่ะ
ครับ3ตัวคือ962กับ662นะครับ
962กับ662
ครับอันนี้ผมจะไปจัดอยู่วันนี้เดี๋ยวลงจากเขาไปเดี๋ยวผมจะไปจัดลอตเตอรี่ที่อยู่ข้างล่างนี่แหละครับ
เนาะเดี๋ยวไปหยิบลอตเตอรี่ดูก่อนเนาะเผื่อได้โชคเรามาทั้งทีนะ
ใช่ใช่ วัน ครับวันนี้ก็ขออนุญาตภูมิเจ้าที่เจ้าทาง
ค่ะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูบรรยากาศด้านบนอยู่
นะครับ เนาะ ครับ ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมตอนนี้โอปอเดินทางต่อเนาะค่ะเนาะ
ครับ
แอดโอปอฝันดีขามาสิหยิบลอตเตอรี่ก็คือฝันดีแท้
ฝันดีครับแต่
บ่แม่นสิได้รางวัลที่หนึ่งซะบ่
ว่าตอนนี้ผมคิดยากกับการขึ้นมากเลย
<laughs> เอาบึดจำบึดสู้ๆเด้อค่ะ
มา
โอปอสิพร้อมกับตอนนี้ละพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์แต่ที่แน่ๆเพิ่นฝันเมื่อคืนนี้ เดี๋ยวลงมาจะหยิบลอตเตอรี่662
วันนี้มาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เลยเด้อเบิกทรัพย์
992เขาคิชกูฏนะคะขออนุญาตภูมิเจ้าที่ ถ่ายบรรยากาศเด้อ ฝันดีกะสิหา หยิบลอตเตอรี่อยู่เขาคิชกูฏนี่ละค่ะ ย้ำ662 992เนาะ โอปอ ตรงทะเบียนรถ ที่เราขี่ขึ้นมาน่ะจำได้ไหมสอง อะไรนะ992เหรอ ทะเบียนรถที่เราขี่ขึ้นมาน่ะ992เหรอ
99 2299
2299ตรงกันเลยอ่ะ ว่าสิให้โอปอนั่งเสลียง ย่านเพิ่นแบกว่าไหวเรียนตวนเพิ่น <laughs> เนาะ
นั่งได้ไหม
อย่านั่งเลยสงสารเขา ค่ะเดี๋ยวเดินทางต่อเด้อค่ะ
ครับผมอันนี้ก็ลงมาจากเขาแล้วนะครับ FC ครับผม นะฮะโอ้ยหมดแรงครับผมปวดขา นะฮะครับผมก็เป็นแนวทางเนาะหลังจากที่เราเดินทางมาเขาคิชกูฏเนาะไปนอนที่ปั๊มนะครับผมก็ปรากฏว่า มีคนน่ะ มาเขียนเลขให้นะครับ62นะครับบอกว่าเลขจะออก62แล้วก็เขียนใส่ตรงข้างกระจกนะครับเนาะส่วนตัวผมชอบนะชอบส่วนตัวนะก็คือ962 662แล้วก็362นี่นะครับ3ตัวนะครับอันนี้เป็นความฝันนะครับ FC ครับเป็นความฝันเนาะที่ได้ประสบพบเจอมานะครับผมวันนี้ก็ได้มาพักนะครับผมอยู่ แถวแถวทะเลนะครับพักผ่อนก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะกลับไปลุยงานต่อนะครับเนาะครับวันนี้ก็ได้มาแก้บนที่เขาคิชกูฏนะครับผมยังไงก็ต้องขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะครับผมที่ได้เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ